สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนง่ายๆในการเข้ารับบริการโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวของโรงพยาบาลสุไหงโก-ลก และหน่วยบริการในสังกัด ขั้นตอนแรก คนไข้สามารถนำบัตรประชาชนมาเสียบที่ตู้กดอัตโนมัติ หรือที่เรียกกันว่าตู้คีออส บริเวณหน้าแผนกผู้ป่วยนอก แล้วกรอกข้อมูลต่างๆ หรือคนไข้สามารถจองคิวหาหมอแบบออนไลน์ผ่านระบบแอปพลิเคชันหมอพร้อม จากนั้นจะได้รับใบนำทางหรือใบลงทะเบียน โดยนำไปยื่นให้กับพยาบาลหน้าโต๊ะซักประวัติ ขั้นตอนที่ 2 ประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ แพทย์ผู้รักษาทำการเสียบบัตรประชาชน ซักประวัติ และสอบถามอาการของคนไข้เพื่อดูประวัติสุขภาพ ขั้นตอนที่ 3 ใบรับรองแพทย์แบบดิจิทัล และผลแลบอิเล็กทรอนิกส์ การออกใบรับรองแพทย์และผลแลบสามารถดูได้ผ่านระบบแอปพลิเคชันหมอพร้อม ขั้นตอนที่ 4 ใบสั่งยา ปัจจุบันคนไข้สามารถเลือกรับยาที่โรงพยาบาล หรือจะให้ทางโรงพยาบาลส่งยาไปให้ที่บ้านได้ โดยมีการส่งยาทางไปรษณีย์ผ่าน Health Rider ขั้นตอนที่ 5 จองคิวหาหมอออนไลน์ หากไม่สะดวกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล คนไข้สามารถจองคิวพบหมอแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้ โดยเข้าไปที่จองคิวหาหมอ แล้วเลือกตามขั้นตอน โดยเลือกรูปแบบการจองคิวตรวจแบบออนไลน์ ขั้นตอนที่ 6 ระบบแจ้งเตือน เมื่อถึงวันและเวลาที่จองคิว จะมีการแจ้งเตือนในระบบหมอพร้อม หมอจะเข้าระบบ telemedicine หมอพร้อม เพื่อทำการตรวจรักษาคนไข้ ขั้นตอนที่ 7 รับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้าน หรือส่งยาที่บ้าน หลังการตรวจรักษา คนไข้สามารถเลือกที่จะไปรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้าน หรือให้ทางโรงพยาบาลส่งยาทางไปรษณีย์ผ่าน Health Rider โรงพยาบาลสุไหงโก-ลกให้บริการด้านสุขภาพแบบองค์รวม ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม บัตรประชาชนใบเดียว รักษาทุกที่